สวัสดีจ้า วันนี้อย่ามาหาอีเขียดกันเนาะ มาดูดูว่ามันมีก่อ นี่เขาเตรียมข้องมาใส่อีเขียดเลยจ้ะ เตรียมข้องมาหยาเนาะ เตรียมมาหาอีเขียดจ้ะ <laughs> จักมีบ่มีเนาะหาดูก่อน จะมันอยู่แบบไหนจ้ะ บ่เคยมา กำลังมาครั้งแรก ลงไปเลย นาก็กำลังไถเนาะ มันจะอยู่กับก้อนขี้ไถนี่เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันมีก่อ มากับแฟนสองคนจ้ะ บ่เห็นกันเนาะ มันมืดเนาะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่ามันมีก่อ มันก็ฮ้องอยู่นะ ฮ้องนักอยู่ แต่ว่าตัวจักอยู่ไหน เขียด ส่องหาเอาจ้ะ ฮะ ได้ไหม ได้ก่อ โอ้ แฟนได้แล้ว มันเป็นตัวจะได้พอดู ไหน โอ้ นี่จ้ะ เขียดได้แล้วหนึ่งตัว
ก็ของอยู่เลย
ได้ดีนี่ ใส่ไปเลย เอาไปแห้งๆ นะฮะ ใส่ข้องเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วจ้ะ เขาก็มาส่องหาก่อนเนาะ มันฮ้องอยู่เนาะ ออกแอก ออกแอก อัน น้องก็บ่เคยหาสักเตื้อเนาะ ส่องหาก่อนจ้ะ มันอยู่จะได้หน่อยเอ็ม ฮะ
ตามัน
แยงตามันวะ
ตาสีแดง
ๆ ตาแดงๆ มันบ่หนีวะเอ็ม คุบเอาเลยแต่ แฟนบอกให้ดูตามันเนาะ ถ้าไฟส่องไปแล้วมันจะตาแดงๆ ตามันจะแดงๆ อยู่นะ แฟนบอก นี่จ้ะ เจออีแอ่งเนาะ อยู่นี่นะเนาะ นี่เขียดแอ่งจ้ะนี่ เห็นก่อจ้ะ มันก็อย่ามืดเนาะ นี่แหละ นี่จ้ะ อีเขียดแอ่ง เอาก่ออีเขียดแอ่งเอ็ม ฮะ โอ้ ตัวน้อยบ่เอาจ้ะนี่ นี่เห็นก่อนนี่ นี่ นี่จ้ะ อีเขียดแอ่ง แต่ว่ามันตัวน้อยล้ำเนาะ เฮาบ่เอาเนาะ นี่จ้ะ อีแอ่ง อันนี้อีเขียดแอ่งเนาะ ตัวมันน้อยจ้ะ ไปก่อน นี่จ้ะ โอ้ แฟนได้แล้วจ้ะ สองตัว สามตัวปะ ไหนโชว์ดู นี่จ้ะ ได้สามตัวเลย
เอา
ใส่ข้องเฮา ใส่อีก โอ้ ได้สามละ อีเขียดธรรมดาแล้วแต่
เขียดหมู
แฟนส่องหาอยู่ตอนนี้
ใส่หูเลย
อยู่ในฮูหั่นเนาะ นี่ได้แหมแล้ว เอา ใส่ข้อง นี่จ้า มันอยู่แบบนี้เนาะ ดูไปตรงไฟให้เนาะ นี่เขียดตัวใหญ่อยู่เนาะนี่เนาะ อยู่จี้เนาะ มองบ่ดีบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะนี่ จับเลย มับ นี่ ไหนดูตัวใหญ่ก่อน โอ้ ตัวใหญ่อยู่จ้ะนี่ มาดู นี่แหละเขียด นี่ตัวใหญ่อยู่เลยเนาะ ได้อีกแล้วจ้า นี่ตัวใหญ่อยู่เนาะ ได้อีกแล้ว นี่สองตัวใหญ่เลยจ้า อ้าว โอ้ หลายตัวแล้วนี่ เอาใส่ข้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่จ้า ได้อีกแล้ว
จะบินเลย
ใส่ข้อง ได้อีกแล้ว สี่ห้าตัวมือ ดู
สี่ตัว
โอ้ สี่ตัวเลย ตัวใหญ่เลยจ้ะ เอาใส่ข้องเฮา น้องแต่ดูไปบ่หันจ้ะ มันมืด สายตาบ่ดีพร้อม มีแต่แฟนได้ ทุกคนได้อีกแล้ว นี่ ไหนโชว์เดียว
ขี้แตก
โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ ตัวหยูต้นย่อน อ้าว ใส่ข้องเฮา อุ้ย จะเสียงอันนี้อีเขียดจ้ะ ได้หลายอยู่ ได้อีกแล้วนี่
เอาตังค์มาใส่ เพิ่นหักขาได้เลย
กลับแล้วจ้า ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูก่อนเนาะว่าเฮาได้นักก่อ ตอนนี้ก็ฝนตกจ้ะ นี่มองบ่หันหยังเลย ฝนตกพอดีเลยจ้ะ กำลังขึ้นมา นี่จ้ะ ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ได้ปอมื้อหนึ่งเนาะ ปอคาบหนึ่ง เขียด
นี่ก็สั่งเนาะ ได้ขีดอ่ะ สั่งกิโล
นี่ตัวใหญ่ก็มีจ้ะนี่ มีตัวใหญ่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละจ้า บ่ถึงโลดอกจ้ะ
สั่ง ไปสั่ง
ได้ประมาณกี่ขีดดีเอ็ม
สาม ใต้ตรงๆ ตัว
ประมาณ 3 ขีดจ้ะ
โอ้ ได้หลายแล้วนี่
เนี่ยได้ประมาณนี้แหละ ได้ประมาณ 3 ขีดเนาะ นี่เป็นเขียด อันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าปะกันใหม่จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเด้อ สองสาวเหนือพากิน JIN จ้า คลิปหน้าปะกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า